สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ แล้วก็เลือกซื้อรถมือ 2 จากช่องทางของเราอย่างมากมายเลยนะครับ ต้องขอบคุณอีกครั้งครับ วันนี้เราจึงนำรถคันนี้มาเป็นรถยอดนิยม และก็หลายคนที่กำลังมองหารถยุโรปนะครับ ต้องให้ความสำคัญกับคันนี้นะคะ นั่นก็คือ BMW X1 ครับ ตัวนี้เป็น sDrive 1.8i Sport นะฮะ ปี 13 ครับ แรร์ไอเทมอีกแล้วครับ เพราะอะไรเป็นตัวพิเศษครับ เป็นตัวเบาะหนังสีแดงนะครับผมนะ เลขไมล์ตัวนี้เนี่ยที่น่าสนใจก็คือไมล์แสนโลนะครับ ไมล์แสนโลนะครับ ประมาณไมล์110,000 กว่ากิโลเท่านั้นเอง ถือว่าไมล์น้อยมากๆครับ คุณได้ปี 13 คุณได้ตัว แรร์ไอเทม เบาะแดงนะครับ แล้วก็ไมล์แท้ไมล์น้อยนะครับผมนะ ประวัติดีรถเข้าศูนย์นะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ X1 คันนี้เป็นสีขาวนะฮะ ระบบช่วงล่างเกียร์ต่างๆ ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมนะ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ คันนี้เนี่ยพร้อมใช้พร้อมขับขี่ยาวๆเลย ถือว่าประหยัดเงินค่อนข้างที่จะคุ้มค่าเลยนะครับ ตัวนี้นะครับในราคาพิเศษนะครับก็คือ 599,000 บาทครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ เครดิตไม่ดีมาคุยกันครับ ผมบอกเลยครับว่าที่นี่เนี่ยเขาดูแลลูกค้าดีมากๆเลยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าบางทีลูกค้ามีปัญหาในเรื่องของประวัติ มีปัญหาเรื่องของรายละเอียดต่างๆเนี่ย เราที่จะพอช่วยได้เราช่วยเลยนะครับ ดังนั้นมีหลายเคสที่ได้รับรถกลับบ้านนะฮะ ต่างจังหวัดเขาก็ดูแลนะครับ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกลเนี่ยดูแลทั่วประเทศเลย ดังนั้นใครที่สนใจ X1 ราคา 500,000 ปลายนะครับ 599,000 เนี่ยนะครับผ่อนเบาๆเลยนะฮะ น่าสนใจเลยทีเดียว ส่วนใครที่อยากจัดเงินสดก็มาพูดคุยนะ อาจจะต่อรองได้นิดหน่อยนะครับ ต้องบอกแบบนี้นะ เพราะว่ารถคันนี้มัน แรร์ไอเทม จริง มันได้เบาะแดง แล้วก็ไมล์มันน้อยจริงๆนะฮะ คุณภาพนะครับ รถจอดอยู่แถวเดอะมอลล์บางแคนะเพื่อนๆ เป็นร้านที่คุณภาพจริงๆ เป็นร้านรถยุโรปของแท้ และเป็นร้านใหญ่นะครับ ดังนั้นไม่ใช่รถที่ไม่มีคุณภาพแล้วมานำเสนอครับ นี่คือรถคุณภาพ 1 คัน เป็น แรร์ไอเทม ที่ผมการันตีว่าน่าสนใจเลยทีเดียวในราคา 599,000 ฟรีดาวน์ได้นะครับ ถ้าเครดิตดีนะครับ ใครสนใจรีบแอดไลน์ผมด่วนเลยนะครับ ไม่งั้นคุณจะพลาดรถคันนี้ ลองพิจารณา ลองไป test ลองไปขับ ต่างจังหวัดโอนจองได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดให้รอที่บ้านนะครับ แล้วก็มารับรถในวันเดียวนะครับ วันที่เซ็นสัญญาง่ายๆแบบนี้ไม่เกิน 1 สัปดาห์คุณก็ได้รับรถแล้วนะครับ 0885845375 ครับ
Why do I try?
Why don't you tell me why I can't sleep at night?
Why do I try?